Happy Shopping ความสุขสั่งได้
สวัสดีแฟนๆ Nation ที วี นะคะเขากลับมาตามคำเรียกร้องแล้วละค่ะสำหรับกาแฟที่ดูแลใส่ใจสุขภาพ อย่างกาแฟพี่ยักษ์บอกเลยว่ายอดขายอันดับหนึ่งของ Happy Shopping เลย วันนี้เข้ามาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษ มาพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราเลยนะคะ กับคุณกอฟฟี่ณัฐมาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเฟรมค่ะ โอ้โห ต้องบอกวันนี้กลับมาตามคำเรียกร้องเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาเพื่อขอบคุณและตอบแทนค่ะสำหรับแฟนๆเนชั่นของเรานะที่เลือกกาแฟพี่ยักษ์ในการดูแลข้อกระดูกมาตลอดหลายปีทำให้กาแฟพี่ยักษ์ค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นสินค้าที่ขายดี มียอดซื้อซ้ำคือซื้อแล้วซื้ออีกกาแฟพี่ยักษ์เนี่ยนะคะ หลายคนเนี่ยเรียกว่าเป็นกาแฟที่ไม่ใช่กาแฟค่ะเพราะว่าจริงๆเขาเป็นการรวมกันของสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
ที่นำมารวมกันเพื่อดูแลข้อกระดูกโดยเฉพาะเลยอยากจะบอกว่า
อืม
ยี่สิบเก้า in วันนะ ยี่สิบเก้า ชนิดที่อยู่ในกาแฟพี่ยักษ์ในหนึ่งซองเนี่ยนะคะ แต่ละตัวเนี่ยเป็นสมุนไพรที่เขาพัฒนามา เพื่อช่วยเรื่องการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกอักเสบต่างๆเข้าใจเป็นอย่างดีเลยค่ะว่าคนที่เริ่มมีอาการแป๊บๆปวดข้อปวดเข่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งมันก็มีหลายสาเหตุ
ค่ะ อืม
อย่างเจ้นี่คืออายุ
ค่ะ
นะคะ น้ำหนักเออนะคะ บางคนก็เป็นรูมาตอยด์แบ่งเป็นเกาต์เป็นกรรมพันธุ์ต่างๆ
อืม
อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วนะคะ กับปัจจัยสิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้อยากแนะนำว่าให้ลองเปิดใจให้กาแฟพี่ยักษ์เพราะสมุนไพรในกาแฟพี่ยักษ์แตกต่างจากนะคะ
อืม
สมุนไพรทั่วๆไปหนึ่งเลยที่พี่บอกเลยคือประหยัด
ค่ะ
ประหยัดเพราะแทนที่เราต้องซื้อหลายๆตัวพร้อมกันเอ้ยมาทานกาแฟพี่ยักษ์นะคะหนึ่งซองมีถึง ยี่สิบเก้า ตัว อันนี้ต้องบอกว่าภูมิใจนำเสนอมาก นั่นคือเถาวัลย์เปรียง
อื
เถาวัลย์เปรียงเนี่ยคือถูกบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติด้วยเถาวัลย์เปรียงขมิ้นชันงาดำเป็นกลุ่มแรกที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องอาการปวดข้อปวดเข่าแป๊บๆกลุ่มที่สองคือกลุ่มของคอลลาเจนแคลเซียมวิตามินต่างๆ
ม ค่ะ อื ม
กลุ่มนี้มันจะเข้าไปเสริมสร้างนะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มกับสมุนไพรล้ำค่าทั้งหลายมันจะเป็นลังนก ถั่งเช่านะคะโสมเกาหลีเห็ดหลินจือ แต่ละตัวเนี่ยคือเขาเข้าไปและช่วยดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทานแค่หนึ่งซองทุกวันเป็นประจำในทุกๆเช้านะคะ
อืม
ก่อนอาหารแนะนำแบบนี้เลยอืม
แต่ว่าหลายคนจะกังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทานกาแฟเนี่ยน้ำตาลคอเลสเตอรอลสำหรับกาแฟพี่ยักษ์ล่ะคะ
อ่า คือบอกเลยว่าไม่มีแน่นอนนะคะเพราะว่าน้ำตาลทรายนี่คือ
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้พูดแบบเล่เปื่อยไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ต้องมีเอกสารหลักฐานและอยู่บนกล่องเรียบร้อยนะคะ น้ำตาลทรายขาวไม่มีเลย เขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะคะ
ค่ะ
ให้ความหวานแทน เพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานทานได้นะคะ ไขมันทราน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีเลย คอเลสเตอรอลคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ
อืม
ใครที่เป็นเป็นเบาหวาน เป็นความดันกลัวเรื่องไขมันต่างๆสบายใจทานได้ง่าย
ค่ะ
ที่สำคัญกลิ่นหอมมากเพราะว่าเขาใช้กาแฟอาราบิก้าจากสเปน
อืม ค่ะ
ทานแล้วเนี่ยคือจะรู้สึกเลยเฮ้ยกลิ่นมันหอมอะพี่ก๊อฟเทให้เลยนะคะ
อา
นี่จะบอกว่าตัวนี้นะ อันดับแรกที่หนูจะรู้สึกเลยคือเทออกมาจากซองแล้วอุ้ย
ค่ะ
หอมเลย
อืม
รู้สึกได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือรสชาติของเขาเนี่ยค่ะ จะเหมือนกับกาแฟไฮโซอ่ะมีคนบอกว่าเฮ้ยพี่ปกติอ่ะซื้อแบบแก้วเป็นร้อยเลยนะ
ค่ะ กลิ่นหอมของกาแฟ โชยมาเลย หอมมาก
แล้วรสชาตินะคะกลมกล่อมมากเขาไม่ได้แบบหวานแบบโดดเลยแล้วก็ความเข้มข้นหวานมันกำลังดีเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วเรื่องมาตรฐานการผลิตล่ะคะ ไว้ใจได้หรือเปล่า
โอ้โหต้องบอกเลยค่ะว่าที่สุดนะคะเพราะว่านอกจากจะมีอย.แน่นอนอยู่แล้วนะคะมี
ค่ะ อืม
จี เอ็ม พี มี ไอ เอส โอ แล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยต้องบอกฮาลาลได้ยากมากเพราะว่าสมุนไพรยี่สิบเก้าอย่างต้องได้ทุกตัวด้วยอะ
ค่ะ ตัวพี่ก๊อฟเองเนี่ยหลังจากที่ได้รับประทาน
ค่ะ
มาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าตัวพี่เองเนี่ยมีปัญหาเรื่องปวดข้อปวดเข่าครั้งแรกเลยที่เกิดขึ้นคือกำลังลงบันไดแล้วมันแป๊บมันปวดมากเลยปรากฏว่าเฮ้ยเราเริ่มมีอาการแล้วเหรอนะคะ
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นคือเราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะก็เริ่มมาทานนะคะแล้วก็ดื่มเป็นประจำทำให้รู้สึกว่าปกติแล้วแทนที่จะนั่งพับเพียบไม่ได้เนี่ยคือมันเริ่มทำได้แต่ที่น่าปวดใจกว่านั้นคือคุณแม่พี่ค่ะ
อืม ค่ะ
คือคุณแม่พี่เนี่ยคือเป็นคนที่พี่ใส่ใจมากเพราะว่าปกติคุณพ่อคุณพ่อจะป่วยคุณพ่อจะนั่งรถเข็นนะคะคุณแม่ก็ต้องดูแลอย่างหนักมากเลยนะคะแล้วคุณแม่เริ่มมีอาการปวดข้อปวดเข่าแป๊บๆคือแทบจะล้มเลยค่ะเราก็เลยต้องให้คุณแม่เนี่ยดื่มกาแฟพี่ยักษ์เป็นประจำเพื่อที่คุณแม่เนี่ยจะดูแลตัวเองได้แล้วก็ต้องดูแลคุณพ่อด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าผู้ใช้จริงของเราทานแล้วเป็นอย่างไรคะ
อืม ค่ะ
ตามปกติเนี่ยผมเป็นคนชอบออกกำลังกาย ก่อนที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยเราไม่ได้วอร์มร่างกาย มันก็เลยมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้น เวลาเราเดินเนี่ยมันจะมีอาการปวดบริเวณเข่า ก็เริ่มเป็นทีละเล็กทีละน้อยจนมากขึ้น ลูกก็แนะนำบอกว่าลองทานกาแฟดูสิ หลังจากทานกาแฟพี่ยักษ์ไปสักระยะหนึ่งนะครับ อาการปวดมันก็เริ่ม ลดน้อยลง จะเดินไปไหนก็สะดวกขึ้น จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็สบายมากขึ้น
เริ่มต้นก็เดินไม่ไหวเจ็บเข่าถ้าเดินธรรมดาเนี่ยอย่างไปไหนมาไหนเดินเนี่ยสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็ต้องนั่งแล้วมันตึงอ่ะตึงอยู่เส้นหนึ่งตึงอยู่แบบเดินไม่ได้แล้วต้องนั่งแล้วถ้ากลางคืนเนี่ยหลับหลับอยู่ว่าสะดุ้งตื่นไอ้นอนอยู่ปวดปวดขึ้นมาเลยอ่ะไม่เคยเป็นเลยนะไม่เคยเป็นพอได้กินกาแฟยักษ์เช้าเย็นนี่มันก็นอนหลับได้ไม่เจ็บไม่ปวดไม่สะดุ้งไม่อะไรแขนเขินไหล่เลยมือที่มันเคยยึดมันเคยนิ้วล็อกอะไรพวกนี้มันดีขึ้นเดินขึ้นมาลงบันไดก้าวขึ้นก้าวลงก้าวสองข้างได้เลยอ่ะ
โอ้โห ผลลัพธ์ confirm จากปากผู้ใช้จริงขนาดนี้มาถึงตอนนี้แล้วขอโปรโมชั่นสุดพิเศษให้แฟนๆเนชั่นทีวีหน่อยได้ไหมคะ
จัดเลยค่ะสำหรับโปรนี้นะคะพิเศษสุดๆค่ะสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะกาแฟพี่ยักษ์ค่ะปกติหนึ่งกล่องมีสิบซองด้วยกันนะคะราคาคือหกร้อยแปดสิบบาทเดี๋ยวต้องบอกว่าถูกมากเลยนะเพราะว่าประหยัดยิ่งกว่าที่เราไปซื้อหลายๆอย่างมารวมกันนะคะวันนี้มาในโปรค่ะซื้อสามแถมสามกล่องค่ะจากราคาเต็มคือ
ค่ะ อืม
สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ บาทแต่คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแล้วสำหรับเก้าสิบเก้าสายแรกค่ะเราแถมกาแฟพี่ยักษ์เพิ่มให้ฟรีอีกห้าซองด้วยเท่ากับได้รับไปหกกล่องบวกกับอีกห้าซองรวมเป็นหกสิบห้าซองในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคือลดเยอะมากนะอันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะเพียงแค่คุณโทรมาที่ ศูนย์ส อง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 ย้ำ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 นะคะ หรือว่าที่ ไลน์ at happy underscore shopping ค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศย้ำเพราะฉะนั้นตอนนี้โทรมาได้เลยค่ะ
ย้ำกันอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าวันนี้เนี่ยราคาสุดพิเศษจริงๆมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนๆเนชั่นทีวีเท่านั้นเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ ปกติแล้วนะคะ สามแถม สาม แบบนี้นะคะ คุณจะต้องจ่ายถึง สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะแต่วันนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ไป หก กล่องเต็มๆเลยนะคะ แต่ถ้าคุณโทรมาตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย เราเพิ่มกาแฟพิยักษ์ให้ฟรีๆอีก ห้า ซองไปเลย รวมแล้วได้ทั้งสิ้นนะคะ หก กล่องบวกกับ ห้า ซอง ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำว่าวันนี้พิเศษสุดๆจริงๆนะ ตอบแทนแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะคะ รีบโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 ย้ำ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือว่าที่ ไลน์ at happy underscore shopping ได้เลยค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณกอฟฟี่มากๆค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
Happy Shopping ความสุขสั่งได้